ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านดงน้ำเดื่อ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตั้งอยู่ณหมู่ที่ 8 บ้านดงน้อย ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มก่อตั้งเมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2501 บนพื้นที่ 10 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวา ซึ่งได้รับการบริจาคจากนายสาเง่ามา โดยมีนายเผด็จพิมพาเป็นครูใหญ่คนแรก ชื่อของโรงเรียนมาจากการผสมระหว่างชื่อหมู่บ้าน บ้านดงน้อย และลำคลองที่ไหลผ่านหมู่บ้าน คลองน้ำเดื่อ ซึ่งมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ทางทิศตะวันออก นับตั้งแต่วันก่อตั้ง โรงเรียนได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สู่โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่ครอบคลุมตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนบ้านดงน้ำเดื่อ ประกอบด้วย อนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษของชาวหล่มสัก ผู้ร่วมก่อตั้งชาติไทยกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ในยุคก่อนกรุงสุโขทัย ต้นมะเดื่อ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อโรงเรียน เป็นผลไม้ที่ออกดกตลอดทั้งปี เป็นพวงระย้าสะท้อนถึงความเจริญก้าวหน้าทางการศึกษา และความสามัคคีของบุคลากรและชุมชน และใบมะเดื่อ 6 ใบ แทน 6 หมู่บ้านในเขตบริการของโรงเรียน ได้แก่ บ้านห้วยหิน บ้านดงน้อย บ้านโป่งมะขามหวาน บ้านโคกประแดงหลวง ในตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก และบ้านโคกน้อย บ้านโป่งตาโป้ ในตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านดงน้ำเดื่อ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การนำของนางสรุดาพัฒสอนวรพักษ์ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายณัฐพจน์เพ็งสาย รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 505 คน ดูแลโดยทีมบุคลากรที่มีคุณภาพ ประกอบด้วยผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครู 24 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูจิตอาสา 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 30 คน ที่พร้อมทุ่มเทเพื่อการศึกษาของเยาวชนในชุมชน ผลงานที่ภาคภูมิใจของปีการศึกษา 2567 ด้านสถานศึกษา 1. ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยมประจำปี 2567 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 2. กองลูกเสือประเภทสามัญรุ่นใหญ่ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 3. เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้รับคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ระดับเหรียญทอง ปี 2567 5. รับรางวัลชนะเลิศโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านผู้บริหารสถานศึกษา นางสรุดา ภัสสรวรภักดิ์ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาต้นแบบดีเด่น ประจำปี 2566 โดยสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย เป็นผู้ผ่านการคัดเลือกพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน. ประจำปี 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 เหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นบุคคลที่ได้รับการพิจารณาให้ได้รับรางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น โดยจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับรางวัลคนดีศรี สกสค จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านการบริหารสถานศึกษา โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา